ปลาทอดราดซอสสุกี้ เราไปทำแป้งทอดกรอบก่อน แป้งอเนกประสงค์ สองช้อน แล้วก็แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนพูนพูน แป้งข้าว ผงฟู เราก็จะคนคน ให้แป้งทั้งสองอย่างเข้ากัน คนแป้งกระจาย ทั่ว โต๊ะเลย คนมือหนัก นะ แป้งกระจายไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ขยำใส่กับปลา ปลาดอลลี่ อันนี้ปลาดอลลี่ เดี๋ยวขอไปเช็ดให้น้ำมันแห้งๆสักหน่อย เอาไปเอาน้ำออก คราวนี้เราก็จะเอาแป้งที่เราผสมไว้ มาคลุกๆ พอมันติดตัวปลา ไม่งั้นเดี๋ยวมันเละ เราก็จะขยำขยำพอละ พอมันเข้า ลืมใส่เกลือ ต้องมาใส่หรอก เดี๋ยวใส่ตอนผัดแล้วกัน เรียบร้อย เราก็เตรียมไปทอดได้เลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่หม้อ หม้อทอด หม้อทอดน้ำมัน ไม่ใช่หม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนร้อนก่อน อุ๊ยห่วย เอาละ น้ำมันเราร้อนแล้ว ก็เอาปลาลงไปทอดได้ เราก็จะทอดให้มันกรอบๆสักหน่อยหนึ่งค่ะ เหลืองกรอบแล้วค่ะ มันกรอบมันพองสวยมากเลยค่ะ ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอามาทอดให้มันหมด ใช้สองชิ้น ปลาดอลลี่สองชิ้น อุ๊ย ไฟร้อนๆ น้ำมันร้อนๆ ทอด ดี เนื้อปลาที่ทอด เดี๋ยวจะชิมสักชิ้น อืม กรอบค่ะ กรอบ อืม มันก็มีรสชาติเค็มอยู่นะคะ ถึงลืมใส่เกลือ ความเค็มก็ คิดว่าน่าจะมาจากผงฟู อืม อร่อย คราวนี้ คราวนี้ก็จะมาทำน้ำซอสราด ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่ง พอ เสร็จแล้วก็จะใส่ซอสหอย ซอส พริกศรีราชา เสร็จแล้ว นี่เลย น้ำจิ้มสุกี้ ใส่ไปเลย นางเอกของเรื่อง เสร็จแล้วเราก็จะจัดการคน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  ทำให้มันง่ายที่สุด ชิมสักนิดนึง โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทอด ราดซอสสุกี้ของเรา กับข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าลืมหุงข้าว เดี๋ยวต้องไปหุงข้าวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ได้น้ำจิ้มเรียบร้อยเราก็เอามาราดราดนี่ค่ะ ไม่ต้องไม่ซ้ำซากจำเจ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยผักชีโรยหน้า เพื่อความสวยงาม เรียบร้อย รอข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวมากินข้าว เป็นยังไงบ้างคะหน้าตา ปลาทอดราดซอสสุกี้ รับรองอร่อยถูกใจนะคะ ข้าวที่หุง หุงกับธัญพืช เย่เย่ข้าวสุกแล้ว กว่าข้าวจะสุก ปลาที่ผัดไว้ก็เย็น พอดี เดี๋ยวเราไปตักข้าวกินกันเลยค่ะ ข้าวร้อนกับเย็นไม่เป็นไรเนาะ ตักเนื้อปลาใส่เยอะๆ กินข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บๆ อร่อยอร่อยค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เมธพรก็ ชอบกินของทอดๆผัดๆ อืม ปลาดอลลี่ ถ้าไม่ทอด เนื้อปลาเขาจะค่อนข้างเละ ต้องทอดซะก่อนแล้วค่อยมาผัด ก็จะทำให้เนื้อปลาเขาแน่นขึ้น ที่นี่ก็หาซื้อปลายากยาก ส่วนมากก็จะมีแต่ปลากระพงปลาดอลลี่ แม่พรกินข้าวเร็วนะคะเนี่ย กินข้าวเร็วๆ แทบจะกลืนเอากลืนเอาไม่ต้องเคี้ยวเลย แป๊บเดียวก็จะหมดชามแล้ว จะทำน้ำพริกแม่พรก็ไม่ได้ทำสักที ข้าวดำนี่ก็ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ข้าวดำเขานิ่มๆค่ะ ไม่แข็ง อืม อร่อยมากเลยค่ะ มื้อแรกของวัน ตอนบ่ายสอง มันจะหอมน้ำจิ้มสุกี้ อร่อยหมดชามค่ะ อิ่มนะคะเนี่ย อิ่มเลย หมดชามจริงๆ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ